Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เปิดธรรมที่ถูกปิดโดย Buddhawajana เดรัจฉานวิชา ผู้ทำสัทธรรมให้อันตรธาน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงอธรรมว่าเป็นธรรม ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดความสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และได้ชื่อว่าทำสัทธรรมนี้ให้อันตรธานไปอีกด้วย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงธรรมว่าเป็นอธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงวินัยว่าไม่ใช่วินัย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้ภาษิตไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตได้ภาษิตไว้ ได้กล่าวไว้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตได้ภาษิตไว้ ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตไม่ได้ภาษิตไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงกรรมอันตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงกรรมอันตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติไม่ได้ปฏิบัติมา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตบัญญัติไว้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดความสุข ทำไปเพื่อความชิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก ได้ชื่อว่า ทำสัทธรรมนี้ให้อันตรธานไปอีกด้วย ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในพระตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว